สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกห้า ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk five minutes a day to beat your yesterday รายการที่ทำให้ทุกคนได้เริ่มต้นการสร้าง Wealth ทั้งห้าด้วยเวลาเพียง ห้า นาทีต่อวันด้วยกันนะครับ วันนี้ EP ที่ ยี่สิบห้า บิดาการลงทุนแนว VI วอร์เรน บัฟเฟตต์ถือว่าเป็นตำนานนักเล่นหุ้นที่รวยที่สุดในโลกที่ยังมีลมหายใจอยู่เลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันก็เป็น ซี อี โอ ของ Berkshire Hathaway นะครับ ซึ่งฉายาที่ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยได้รับก็คือปราชญ์แห่งโอมาฮาซึ่งเป็นบ้านที่เขาอยู่ เป็นบ้านเกิดที่เขาอยู่นะครับ ซึ่งเขามีชื่อเสียงจากการลงทุนแบบเชิงคุณค่า ซึ่งที่พูดง่ายๆก็คือเป็นแนว VI นะครับ Value Investor ซึ่งเขาอยู่อย่างประหยัดจริงๆครับ เพราะบ้านที่เขาอยู่เนี่ยก็ใช้บ้านเดิมมาป่ากว่า หกสิบ ปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเขาจะร่ำรวย เขาจะมีชื่อเสียงมากก็ตามนะครับ แต่เขาก็อยู่อย่างสมถะ และที่สำคัญความใจบุญของเขานี่ถือว่าได้รับการยกย่องระดับโลกทีเดียวครับ เพราะว่าเขาได้พูดไว้นะครับเมื่อ สิบ ปีก่อนนะฮะว่าเขาจะบริจาคเงินทั้งหมดของเขาที่มีนะฮะเป็นปริมาณก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลของเขาเลยครับทั้งหมด และเขาไม่ได้ใช่แค่พูดนะครับ เขาทำจริงเรียบร้อยแล้วครับ ปัจจุบันก็บริจาคไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วครับ halfway done นะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เขาทำได้นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ Warren Buffett เนี่ยที่เป็นเวลของเขานะครับ ไม่ได้มาตั้งแต่แรกและไม่ได้มาง่ายนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลเนี่ยนะครับได้มาหลังจากวันเกิดครบ ห้าสิบ ปีของเขานั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับตรงนี้มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่ไอน์สไตน์เคยพูดเลยใช่ไหมครับว่าพลังที่มันมีเอ่อความสามารถพิเศษอันหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอันที่แปดที่เราเคยคุยกันไปแล้วนั่นคือดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งนี่คือสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ให้การยอมรับแล้วก็พูดอยู่เสมอๆนะครับว่าสิ่งที่ทำให้เขามี wealth จนถึงทุกวันนี้มาจากการทบต้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะบอกอะไรให้เรารู้นะครับ ยิ่งเราเริ่มต้นยิ่งเร็วก็ยิ่งดีนั่นเองนะครับ ซึ่งเบื้องหลังความสำเร็จของวอร์เรน บัฟเฟตต์นี้จริงๆแล้วง่ายมากเลยครับ เพราะในยุคแรกๆหรือในช่วงแรกๆของการลงทุนเขาพูดง่ายๆคือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแรกๆของเขานะครับมี wealth ยังไม่ถึง หนึ่ง billion เลยครับ ยังไม่ถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้น เก้าสิบเก้า หรือว่าส่วนใหญ่ที่เหลือของเขาเนี่ยฮะมาหลังปี ห้า ตอนที่เขาเกินอายุอายุเกิน ห้าสิบ ทั้งนั้นเลยครับ คำถามก็คือว่าอ้าวแล้วช่วงแรกๆที่เขาทำนี้คือเขาใช้คอนเซปต์หรือ mindset ว่าอะไร สิ่งเขาทำคือทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เขาว่าเหมือนเดิมของเขาคืออะไรครับ เขาอ่านหนังสือครับ วันละห้าร้อยหน้าครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ฮะโดยค่าเฉลี่ย และนั่นคือสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์พยายามจะเน้นอยู่ตลอดเวลาว่านั่นคือวิธีการที่ความรู้มันทำงานฮะ คือมันทำงานเป็นดอกเบี้ยทบต้นครับ มันไม่ใช่ว่าอ่านวันเดียวแล้วพรุ่งนี้มันจะเก่งเลย มันต้องค่อยๆสะสมครับ connecting the dot ครับ วันนี้อ่านเล่มนั้น วันนั้นเราอ่านเล่มนี้ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ เราก็จะเกิดมีความเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง และนั่นคือสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์พยายามที่จะบอกอยู่เสมอ ว่าเขาไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรครับ สิ่งที่เขาทำคือเขาทำในสิ่งที่เขารู้จักครับ และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขาเน้นมากว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ลงทุนในบิตคอยน์ใช่ไหมฮะ เพราะเขาไม่มีความรู้แล้วก็ไม่ได้เข้าใจในบิตคอยน์เท่ากับเด็กสมัยใหม่ แต่เขาก็มีความรู้ในหุ้นที่เขาลงทุนได้เป็นอย่างดี ซึ่งหนึ่งในหุ้นที่เขาลงทุนและทุกคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนั่นคือ Apple นั่นเองฮะ เพราะฉะนั้นถ้าก็ถามคำถามว่า how he did it ก็คือเขาทำอย่างนี้ได้ยังไง สิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาจะบอกเป็นเคล็ดลับง่ายๆเลยคือเขาอ่านหนังสือครับ แล้วเขาก็ลงทุนในสิ่งที่เขารู้จักครับ ไปดูเงินที่เขาเพิ่มขึ้นในหลักทีละสิบเท่าของแต่ละครั้งนะครับ พูดง่ายๆคือตอนแรกเนี่ยนะฮะมีเงินอยู่แสนเหรียญนะครับ เปลี่ยนมาเป็นหนึ่งล้านเหรียญ ก็ใช้เวลาประมาณสิบเอ็ดปีนะครับ จากหนึ่งล้านเหรียญก็กลายเป็นสิบล้านเหรียญนะครับ ก็เนี่ยใช้เวลาเจ็ดปีถัดมา หลังจากนั้นก็จะเป็นดอกเบี้ยทบต้นต่อเนื่องไปเลยจริงไหมครับ เพราะตัวเองไม่ได้ต้องใส่เงินอะไรเพิ่มมากไป ก็ให้เงินมันทำงานแทนตัวเอง แต่สิ่งที่เขาทำอยู่ตลอดเวลาคือลงทุนในตัวเอง คือหาความรู้ใส่ตัวเองอยู่ตลอดเวลา และเขาเองก็เป็นหนึ่งคนที่พยายามจะบอกทุกๆคนอยู่เสมอนะครับ ว่าการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่สูงที่สุด ก็คือการลงทุนในตัวเองนั่นเองครับ วันนี้จบไปด้วยเคล็ดลับที่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับได้ให้ไว้นะครับ I will tell you how to become rich. Close the door. Be fearful when others are greedy and be greedy when others are fearful. ผมจะบอกความลับในการที่ทำให้ผมรวยให้กับทุกคนฟังนะอ่ะปิดประตูซะปิดประตูซะ จงกล้าครับ ในยามที่คนอื่นกลัว และจงกลัวในยามที่คนอื่นกล้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืม Subscribe Like Share คอมเมนต์ติชม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการสร้างเวลท์ สวัสดีครับ